เป็นหูดที่อวัยวะเพศหรือทวารหนักควรจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร วันนี้หมอมี ห้า แนวทางในการใช้ชีวิตหลังจากที่เป็นหูดบริเวณอวัยวะเพศหรือทวารหนักค่ะ หนึ่ง การรักษา ปัจจุบันหูดสามารถรักษาได้หลายวิธี เช่น การทายา การจี้ด้วยความเย็น การจี้ไฟฟ้า หรือการผ่าตัด ถึงแม้จะได้รับการรักษาไปแล้ว หูดมีโอกาสจะกลับเป็นซ้ำได้ เพราะว่าเชื้อไวรัส เอช พี วี ยังอยู่ในเนื้อเยื่อค่ะ สอง การป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ หมอแนะนำให้งดการมีเพศสัมพันธ์จนกว่าหูดจะหาย หลังจากนั้นถ้ามีเพศสัมพันธ์หมอแนะนำให้ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ถึงแม้ว่าถุงยางอนามัยจะไม่สามารถป้องกันหูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วยลดโอกาสการแพร่เชื้อ ควรแจ้งคู่นอนให้ทราบ และแนะนำให้ประเมินความเสี่ยงของการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ด้วยค่ะ สาม การฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ถึงแม้ว่าจะเคยติดเชื้อ เอช พี วี สายพันธุ์ที่ทำให้เกิดหูดแล้ว การฉีดวัคซีนยังช่วยลดโอกาสที่จะติดเชื้อ เอช พี วี จากสายพันธุ์อื่นๆ โดยเฉพาะการลดโอกาสติดเชื้อที่เป็นสายพันธุ์ที่ก่อมะเร็งค่ะ สี่ การดูแลสุขภาพจิตและการยอมรับ การติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่ทำให้เกิดหูด เป็นเรื่องที่สามารถจะเกิดได้ เป็นปกติ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีพฤติกรรมเสี่ยงเสมอไป ห้า ควรจะติดตามผลหลังจากการรักษาว่าหายดีไหม มีการกลับเป็นซ้ำของตัวโรคหรือเปล่า ควรจะมีการประเมินความเสี่ยงว่าเราควรจะได้รับการตรวจคัดกรอง การติดเชื้อไวรัส เอช พี วี เป็นประจำไหม ถ้าเรายังมีเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงอยู่ค่ะ